สบายดีเพื่อนเพื่อนอ YouTube Facebook ที่หักแพงวันนี้ชีมาอัปเดตเข้านาปีเข้าเจ้าหอมมะลิให้บรรดาเพื่อนเพื่อนได้ฟังได้เหน็นได้เบิงที่ตั้งก็อยู่ทุ่งนาโกบกเนงบ้านููน เมืองนาใสทองนล้วเลวงเวียงจันเอ่อข้าวนี้มันข้าวเจ้ามะลิคันท่าว่าเทียบใส่กับข้าวเหนียวแล้วมันพอดีเป็นข้าวเม่านาข้าพเจ้าเองสำหรับนาข้างๆเป็นเกี่ยวละเพื่อนเบิ่ง บอนนี้ก็ถือว่างามสมควรของข้าเจ้าของค่อยก็งามสมควรบอนนี้ถือว่าเข้าออกสม่ำเสมอสเฉพาะบอนที่มันเข้า,าออก,ก็เป็นมีดอกญ้าเหลืองๆยวเบื้องไกลก็คือว่างามอยู่แต่ว่า เบื้องไกลแล้วมันห่างอันนี้เป็นนาข้างๆที่ข้าเจ้าเกี่ยวแล้วเป็นข้าวเจ้ามะลี่คือกันจะเป็นข้าวกลางแต่ของเฮาเป็นมะลี่ปีสุดเลยวานตั้งแต่เดือนบันทีสิบเดือนเดือนหกของข้าพาเจ้าวานพร้อมๆก,กันกับนาที่ข้าเจ้าเกี่ยวอยู่ อยู่นี่แต่ว่าของข้าเจ้าเป็นก้อนของข้าเจ้าเป็นข้าวกลางของค่อยเป็นข้าวปีก็มีตายภายฝังส่วนอาจาจมเรนดวงเจาะลำต้นมันเฮ็ดให้เข้าตายภายคือจังซีเนาะเพื่อนๆเบิ่งเอางั้น ตายพายลกเบิ่งแล้วก็แม่นดวงเจาะอีลี่ม่นดวงเจาะเป็นเพื่อนเบิง่งเอาให้เบิ่งใกล้ๆอันนี้ก็คือหูหดูดวงเจาะหรือว่านอนนอนกอดวงกอภาษาทางไทยเพื่นอนๆว่านอน นอนเจาะลำเข้าเจาะต้นเข้าภาษาลาวเาเรียกว่าดวงกออันนี้เป็นสองหูดึงเบิ่งเลแมันเป็นหอยดวงกินนี่สิแหละเพื่อนๆเข้าก็เลยตายอย่างเส้นเป็นปัญหาสำคัญบบได้ฉีดยาเพราะว่าปล่อยตามธรรมชาติเป็นอินทรีย์ก็ให้เพื่อนๆในเบิ่ง ข้าพเจ้ายือนอยุคขนาดันาก็สูงประมาณ30เซนเข้ากับพอดีเพียงเอิกคันวาวความสูงก็ประมาณเมตรสี่สิบายือนอยู่หรือรุ่มขั้นว่ายือนอยุ่เทิงขนานี่ก็ยังเพียงเอิกเพียงคอข้าพเจ้าละโทรศัพท์นี้ข้าพเจ้าเอาใส่เอาไว้พอดีเพียงคอมันก็ คือจังเห็ดนี่แหละบาดเกี่ยวจังสีมารีวิวอีกให้เบิรงอีกสีเปลี่ยนแนวได้ให้เพื่อนเพื่อนได้เห็นวอนจุดแดงๆนั่นก็เป็นเป็นหญ้าเอาโบได้งามเต่ทางนอกทั้งเขาทา้งในกลางแล้ววงงามเพื่อนเพื่อนเอ้ยอยากชี้ได้เท่าใดชี้ได้ทืนคืนหรือบอเอาเอาทำนี้ไว้ก่อนบาดมือเกี่ยวอย่าง่อยสีมา ใายแล้วเอาให้เพื่อนๆในเบืเ่งว่ามันสิได้จากกระสอบจะได้จากเปาหรือว่าทางเมดสิจได้จากกิโลหนา3เฮกตาร์ครึ่งมันจะได้จากต้นสิได้หรือว่าได้จากตันอ๋ขอขอบใจผู้ที่ติดตามรับสมผู้ใดมีข้าเห็นอย่างก็คอมเมนต์ให้ได้อยากพู้เรื่องอย่งเกี่ยวกับเฮ็ดนาปี ข้าพระเจ้าก็เอาประสบการณ์ที่ถอดถอนได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังขอขอบใจ